พบกับผมเหมือนเดิมครับ ช่องชมรมตะกร้อบ้านสิงห์สนามวัดครับ รอบคัดเลือกอีกทีมครับ แพ้เอามาเจอแพ้ครับ0-0ตัดไปเอ็กเลนเจอร์เปิด ชุกขึ้น พี่กิ่งเตะดีครับโอ้โห1-0ตัดมา โอ้เจ้าเวลเตะได้ดีครับ ลังกาหลังเตะเลยครับ ชำนินะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ1 เท่าครับ ยกขึ้น เอ็กเลนเจอร์โอ้เตะหนักครับเตะอัดบล็อกไปเลยครับลูกนี้
จะลองมาทำอะไร โมโหคนเฒ่าดิ
ยกขึ้นไป นี่นะครับเจ้าเบล เตะดีครับ
เล่นครับเล่น 3-2 รอ 20,000
2 เท่าครับ2 เท่าครับยกขึ้นไป พี่กิ่งเตะโอ้เตะดีครับพี่กิ่งครับ3-2ครับ เอ็กเลนเจอร์เสิร์ฟมา โอ้โหลังกาหลังละครับ ดูสิครับ ทำลังกาหลัง คล่องตัวครับเป็น อันปลาครับมันเป็นทีมชำนิวะเนี่ย งงเลย งงเลย ถัดไป เอ็กเลนเจอร์ยอดมนุษย์จะเตะมันยอดมนุษย์ไหมโอ้โห เตะหนักเตะแรงครับ กระชอกไปเลยครับลูกนี้ ตัดมาชำนี้ยกเข้าไปเบลบ้านไผ่โอ้โห ไม่รอดเหมือนกันนะครับ งงเลย งงเลย ลังกาหลัง 4 เท่าครับ ตัดไปเอ็กเลนเจอร์โดมยก เอาพี่กิ่งเตะไม่ข้ามแล้วครับตรงนี้5 เท่าครับตัดมาเอ้าไม่ข้ามครับ6-5ชำนี้ว่าไง ชำนี้ตัดไปแอ็กเลนเจอร์ยอดมนุษย์ว่าไงพี่กิ่งโอ้ เป็นแต้มแล้วครับตอนนี้
เจ็ด
7-5
3-2 ต่อเซตเดียว3-2 ต่อเหรียญต่อ เซตเดียวเซตเดียว
6-7ตัดมา ยกขึ้นไปเบล ลังกาหลัง อีกแล้วครับสุดยอดจริงๆครับเจ้าเบลท่าสวยเนี่ย8-6ครับ เตะอัดได้ดีครับ7-8ครับ ตัดมาเบลเปิด ว่าไงไม่เอาบ้านไผ่แต่หยอดติดเกี่ยวเป็นแต้มหรือเปล่า โอ้โหเป็นแต้มนะครับ
ไปแล้วครับ ถูกแล้วครับ ไป5 4 ลง800ครับเซตเดียวพี่
8 เท่าครับ ลูกคนไปเบล โอ้โหเจ้าเบลทำได้ดีครับ เบลบ้านไผ่
มาเหลืองมาเหลืองเซตเดียวมาเหลืองเซตเดียว ขามนี่กินนี่
9-8โอ้มาแล้วครับ9 เท่าแล้วครับตอนนี้
เนี่ยกินเขาไป
กินแล้วครับพี่ สูสีอยู่9 เท่าเอ็กเรนเจอร์เสิร์ฟมาชำนิว่าไงจัดการด้วยเจ้าเบลบ้านไผ่เรียบร้อย ดีครับ10-9 1 2พี่กิ่งโอ้ เสียอัดไปเลยครับ10 เท่าครับ มา2เจ้าเบล ติดทีมชำนิ เอายังได้ครับดาบ2โอ้ติดเกี่ยวอีกแล้วเป็นแต้มหรือเปล่า อ้าว หยอดคืนครับเป็นแต้มนะครับ11-10ครับ
แต้มอะไรครับนี่
น่าแสดงว่าแกสู
นก ครับ
สั่งมาเลย12-11ครับ โอ้ จริงเตะหนักครับ2 เท่าครับ
เหลือต่อ5-4เซตเดียว
ลูกออกครับโอ้โห 13-12 ชำนิเสิร์ฟไป ยกขึ้น พี่กิ่งโอ้3 เท่าครับ โอ้โห14-13นะครับตอนนี้ สอง โอ้ ตัดไป เอ็กเรนเจอร์พี่กิ่งโอ้ โดนอีกแล้วครับ
ครับ แบตเหลือจักเปอร์เซ็นต์
20 16-14ตัดไป ยกขึ้นไป พี่กิ่งโอ้ เตะหนักอีหลีวะ
3-2ต่อเซตเดียว3-2ต่อเซตเดียว
พี่กิ่งครับเตะหนักมากครับ
3-2 3-2ไม่ลองลอง3-1เลย
15-16ว่าไง ลงไป โอ้เจ้าเบียวทำได้ดีครับ ชำนิครับ
อยากตำบักหุ่ง
ฮะ
ส้มตำเผ็ดเผ็ด จะกินอะไร
โอ้โห 16-17 ครับ โอ้โห มาแล้วครับส่งเสียงแล้วครับ 18-16 ครับ 17-18 ลูกออก19-17 ชำนิ เสิร์ฟไปแอ็กเรนเจอร์ 1แอ็กเรนเจอร์ 2โอ้เตะได้ดีครับ เตะแรงครับ 8-19 ลุกขึ้น เบลโอ้เตะง่ายครับ20-18จะเกมไหมชำนิ ตัดซ้ายไปพี่กิ่งเปิด เจ้าโดมยกกิ่งนรกโอ้โห เตะไม่ได้เกี่ยวครับตรงนี้ เอ็กเรนเจอร์ขอเวลานอกแล้วครับ 19-20 ครับ 19-20 เสิร์ฟมา เบลเปิด ยกไป เจ้าเบลโอ้ เกมนะครับทีมชำนิชนะทีมเอ็กเรนเจอร์ไปด้วยสกอร์ 21-19 แต้มครับแมตช์แรกครับ เซตที่ 2 เริ่มแล้วนะครับ เอ็กเรนเจอร์ได้ส่งก่อน เสิร์ฟไปชำนิ 1ชำนิดันเข้ามา เบลโอ้ลูกออกครับ <laughs> เป็นแต้มแล้วครับตอนนี้
เหลืองต่อสองเหลืองต่อสอง
1-0นะครับ
ตลอดครับตลอด ออกคือกันพี่ออกคือกันอยู่ได้แล้ว
เสิร์ฟออกเองนะครับ
เหลืองต่อ5-2เหลืองต่อ5-2
3-1ครับ ตัดมาแอคเลนเจอร์พี่จริงฟาดเข้าไป
เหลืองต่อ3ตลอด เหลืองต่อ3 เหลืองต่อ3อยากจะออกไม่ใช่อะไรจะลองอะไรพูด
4-2ตัดมา ดม ยก จริงเรียบร้อยครับตรงนี้
3อยู่3 อยู่
คู่ work ครับ โดมจริงนะครับ ก็รอบคัดเลือกครับตอนนี้ครับ
ใครอยู่ดีก็ออกนะครับเด้อ
ใครแพ้ตอนนี้ตกรอบครับ แพ้2ครั้งตกรอบแน่นอนนะครับ4 เท่า ตัดไป1 2เบล โอ้เตะดีครับเจ้าเบลครับ
เหลืองครับต่อ3เหลืองต่อ3
ไป
สั้น
ฮะ
เดี๋ยวของมา
อย่าเล่นนอกดวงไม่ดีแล้วผมดูแล้ว
โอ้ เตะซ้ายพร้อมเอา โอ้ยมีเกียวซ้าย มีเตะเต็มรอบซ้ายด้วยนะครับโอ้ขวาซ้ายเลยนะครับ อะไรวะพี่กิ่ง มีเต็มรอบซ้ายเต็มรอบขวาด้วยนะครับ เอางงแล้วครับ เต็มรอบซ้ายด้วยนะครับ6-5ครับ
เตะใส่ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเกี้ยวได้ป่ะ เตะใส่ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเกี้ยวเสีย นั่นนะเว้ย
มาค้าง 7-5พี่โดมยก พี่กิ่งโอ้
เหลืองต่อสี่เหลืองต่อสี่
แผล 7 เท่าครับ7 เท่าแล้วมาแล้วจำนี้ไป ยก เบล โอ้ รับได้ก็สิ
ค่ะคิดดี
เปื่อยหมดละ เปื่อยหมดแล้ว เครื่องเขามัน ตอนนี้ขู่ด้วยกันว่าดีดีอย่างเดียว <laughs> จะถามป้า ป้าครับป้าจะลงแข่งใช่ไหมครับ ตอนนี้ครับ นัดพอถ่ายรูปหน่อย <laughs> จะถ่ายรูปหน่อย
ไปไทยตอนลงไป
โอ้ฮะ
รอถ่ายไป
โอ้รอถ่ายนู่นครับผมครับป้าขอบคุณครับ โอ้ยสุดมันจริงๆครับคู่นี้ ยังบอกไม่ถูกครับ แต่ก็เบียดกันนะ 9 เท่า
ข้าวต้มผักแซ่บ
แซ่บ แต่ว่า ไม่ไหวนะ
แต่กินยามเผ็ดเผ็ด
พี่โดมยกพี่กิ่ง <laughs> กิ่งบอลน้อยเตะ เตยกอยะ คือมวยคู่หยุดโลก อ๋อครับผม มวยคู่นี้หยุดโลกจริงๆครับ เก่งบอล เตะเตยกอยะ มวยคู่หยุดโลกแน่นอนครับคู่นี้ครับ ระดับแถวหน้าของประเทศ10-11ครับตอนนี้ ตัดไป ชำนี้1ชำนี้2เบล โอ้ยขึ้นเสียสูงครับ เอาละครับคู่นี้มันนะครับ โอ้เตะได้ดีครับเจ้าเบลครับ เอาละครับ ตัดมา โยกเข้าไปพี่กิ่งโอ้ติดบล็อก โอ้โหติดบล็อกอีกแล้วพี่กิ่ง โอ้โห สู้กันเหนื่อยครับคู่นี้
ถามหนูอยู่จั่งซั้น
อืม ผู้หยุด มาไป ต่อเลยเตะ โอ้เตะดีครับ เตะหนักครับ มาไปมาเดี๋ยวเตะ16-13ตัดมา พี่โดมยก พี่กิ่งโอ้โห เตะสบายครับลูกนี้14-16ครับ ตัดไป ยกขึ้น ชำนี้เจ้าเบลสังหารโหดมากลูกนี้17-14ครับ โอ้โหลูกออกครับ ยกห่างครับพี่กิ่งเตะยากครับลูกนี้ ครับเกมนี้นะครับผม ทีมชำนินะครับก็ชนะ เอ็กเรนเจอร์2เซตรวดครับ ด้วยสกอร์ 21-15 แต้มครับ ชำนิเข้ารอบต่อนะครับ เอ็กเรนเจอร์ ก็ตกรอบไปนะครับ